ไปไหนอีก
เช้านี้ก็พาสองสาวนะคะ มาอาบน้ำนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะคะ
โอ้ยเขาบอกให้ถู
<laughs> สาวสองเชือกนี้นะคะ ติดกันมากเลยนะคะ ห่างกันไม่ได้เลยนะคะ อ๋อไปไหนแล้วนะลิ้วไปเลยนะคะ ประกายแก้วเดินลิ้วไป อ๋อคนอยู่คนละข้างแล้วนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ คนละข้างนะคะ สาวสาวนะคะ ประกายแก้วไปไหนอีกแล้วนั่นน่ะ สองสาวอาบน้ำนะคะ ยามเช้านะคะ ประกายแก้ว ประกายแก้วจ๋า ทำอะไรนะจ๊ะสาวสวย สาวสวยเสียงหวานนะคะโอ้ตอนนี้ก็ใบเฟิร์นนะคะนั่งลงอาบแล้วนะคะถูตัวนะคะ โอ้ยถูตัวใหญ่เลย ทางนู้นก็ อะไรก็ไม่รู้ถูอะไร <laughs> นี่ก็แม่ใบเฟิร์นนะคะ ตุ้ยนุ้ยนะคะ วันนี้นะคะ อาบน้ำกันใหญ่เลย ถูตัวใหญ่เลยนะคะ สองสาวอยู่คนละฝั่งนะคะ อยู่คนละฝั่งนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามต่อๆนะคะ วันนี้เล่นอย่าง จุใจเลยนะคะ ทั้งกลิ้งทั้งนอนนะคะ โอ้ ไปแล้วนะคะ ไปแล้วค่ะ อ้าว ก็พาคุณพ่อคุณแม่ติดตาม พากันไปติดแม่ติดตามน้องสองเชือกไปได้เลยนะคะ อ้าว ไม่พอใจนะคะ มาถูกับต้นไม้อีกแล้วนะคะ ใบเฟิร์น ตอนนี้ก็ถูกับต้นไม้นะคะกำลังถูนะคะ จากที่ถูในถังไม่พอใจนะคะ มุดเข้าไปแล้วนะคะ <laughs> โอ้ มาดูกันนะคะ คุณพ่อคุณแม่คะ มาดูแม่ใบเฟิร์นนะคะ เอาเลย เอาที่ความสบายใจนะคะ ใบเฟิร์น อ้าว เอาเลย เอาที่พอใจนะคะ
วันนี้ก็มียูทูบเบอร์หลายช่อง
<laughs> มุดแล้วนะคะ มุดไปแล้วนะคะ
นะคะพี่ใบเฟิร์นมุดป่าแล้วถูต้นไม้ใหญ่เลย
อ๋อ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  อ๋อ
ยังไม่เสร็จ
อ๋อยังไม่พอนะคะ ยังอยู่ดากนะคะ ยังคันดากอยู่นะคะ <laughs> โอ้ย เอาที่ความพอใจสบายใจนะใบเฟิร์น เต็มที่เลยนะคะ จัดเต็มที่เลยใบเฟิร์น มุดอยู่ในโพรงนะคะ
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้
เอามุดเข้าไปแล้วนะคะมุดเข้าไป
ช่องเล็กๆของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ
เห็นแต่หัวนะคะ อ้าว
ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ติดตามกันใหม่ อ้าวมุดไปไหน คันใหญ่เลยนะคะ จากที่ประกายแก้วนะคะก็ไปแล้วนะคะแต่ใบเฟิร์นนะคะ ยังไม่พอนะคะ ยังไม่หายคันนะคะ ถูไปเรื่อยๆนะคะ คุณพ่อคุณแม่คะ เอ้ยเยอะเรียกหาแล้วนะคะ จากที่ใบเฟิร์นกำลังถูตัว พอได้ยินเสียงประกายแก้วแล้วรีบไปอย่างเร็วเลยนะคะ ประกายแก้วส่งเสียงร้องหาแล้วนะคะ จากที่หายใบเฟิร์นนานนะคะ ก็ส่งเสียงร้องหานะคะ รีบไปอย่างเร็วเลยนะคะ ได้ยินเสียงน้องเรียกนะคะ ไปอย่างเร็วเลยนะคะแม่ประกายแม่ใบเฟิร์นนะคะ ไปอย่างเร็วเลยนะคะ อ้าวได้อยู่ด้วยกันหน่อย ก็ดีใจแล้วนะคะ จากที่ส่งเสียงร้องหากันนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามนะคะกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งต่อๆนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมาติดตามคลิปต่อไปนะคะ วันนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะคะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตามต่อๆนะคะ สวัสดีนะคะ ขอบคุณมากค่ะ